เคยสงสัยไหมครับว่าของสดที่คุณกดสั่งออนไลน์ กว่าจะมาส่งถึงบ้านต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง วันนี้เราจะพาทุกคนมาตามติด picker คนที่เดินเลือกของสดแทนคุณในทุกออเดอร์
สวัสดีครับ ไอซ์ครับ เป็น Grocery Picker ประจำสาขาสุขุมวิท 33 หน้าที่ของผมคือการเลือกของที่ดีที่สุดแทนคุณทุกออเดอร์ครับ วันนี้ลูกค้าสั่งผักมาหลายอย่างเลย เดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูทีละอย่างนะครับ
ผักใบเขียวส่วนใหญ่มาเป็นแพ็ค
ถึงจะเป็นแพ็คเราก็เลือกได้นะครับ ผมจะดูใบด้านในก่อน ต้องเขียวสดไม่มีใบเหลือง ถ้าในแพ็คมีน้ำขังมากเกินไป ผมจะไม่เลือกเลยครับ ผักจะเหี่ยวเร็ว อีกจุดที่สำคัญมากคืออายุของสินค้า ผมจะเลือกวันผลิตที่ใหม่ที่สุดเสมอ เพื่อให้ลูกค้าเก็บผักได้นานขึ้นครับ
ผักแต่ละชนิดมีวิธีเลือกต่างกัน
แครอทผมจะเลือกที่สีส้มสด รูปร่างตรง ผิวเรียบ ไม่เหี่ยว ไม่มีรอยแตกครับ ส่วนมันฝรั่งเนื้อต้องแข็งแน่นไม่นิ่ม ผิวเรียบไม่มีจุดเขียว ไม่มีรากเริ่มงอกครับ
ทุกขั้นตอนคือความตั้งใจก่อนจะถูกส่งถึงบ้านคุณ
ผักแต่ละอย่างผมเลือกอย่างพิถีพิถันให้เหมือนกับลูกค้ามาเลือกเองที่ร้านเลยครับ